ภาษาอังกฤษในยุคดิจิทัล
ภาษาอังกฤษในยุคดิจิทัล
สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังทุกท่านคะยินดีต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่รายการภาษาอังกฤษในยุคดิจิทัลนะคะซึ่งออกอากาศเป็นประจำทุกวันเสาร์นะคะเวลา 8:30 น.ถึง 9:00 น.โดยประมาณทางสถานีวิทยุกระจายเสียงมหาวิทยาลัยนเรศวรดิฉันผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.สุดสวงยุทธนาอาจารย์ประจำภาควิชาภาษาอังกฤษคณะมนุษยศาสตร์เป็นผู้ดำเนินรายการค่ะคุณผู้ฟังคะในหลายสัปดาห์ที่ผ่านมาเราก็ได้พูดคุยกันไปถึงเรื่องของภาษาอังกฤษกับยุคดิจิทัลนะคะให้ความรู้ภาษาอังกฤษบ้างประกอบกับความรู้ทางด้านโลกดิจิทัลบ้างนะคะประกอบกันไปวันนี้ อยากจะนำคุณผู้ฟังนะคะมารู้จักกับคำย่อนะคะที่เราพบบ่อยๆใน SOCIAL MEDIA หลายๆคำเนี่ยคุณผู้ฟังอาจจะรู้จักดีอยู่แล้วนะคะแต่ว่าอาจจะมีอีกหลายคำที่เพิ่งเกิดขึ้นมาใหม่แล้วเวลาคุณผู้ฟังไปเจอนะคะบน SOCIAL MEDIA ก็อาจจะงงว่าเอ๊ะไอ้แฮชแท็กเนี่ยมันแปลว่ามันอะไรนะคะแฮชแท็กนะคือเครื่องหมายที่เป็นเครื่องหมายเหมือนสี่เหลี่ยมใช่ไหมคะมีขีดขีดตัวเอียงๆนะคะซึ่งเราใน โพสต์หลายๆโพสต์เนี่ยเราก็มักจะชอบใส่แฮชแท็กกันนะคะโดยเฉพาะฝรั่งเนี่ยเขาชอบใส่แฮชแท็กเยอะมากนะคะแล้วก็ใส่ใน SOCIAL MEDIA ในหลายแพลตฟอร์มด้วยกันเลยนะคะเพราะฉะนั้นลองดูนะว่า คำย่อที่คุณผู้ฟังเคยเจอเนี่ยคุณผู้ฟังเคยเห็นคำย่อเหล่านี้แล้วก็ทราบความหมายทราบที่มาทราบการใช้ของมันหรือเปล่านะคะเราไปที่คำแรกกันเลยนะคะคำแรกเนี่ยเชื่อว่าคุณผู้ฟังน่าจะรู้จักดีเลยนะคะก็คือ DM นะคะเราใช้คำเรียกไปเลยนะคะว่า DM คำว่า DM เนี่ยมาจาก direct message นะคะซึ่งแปลว่า direct message ก็คือการส่งข้อความโดยตรงนะคะซึ่งมันมีที่มานะจาก จริงๆแล้วการส่งข้อความเนี่ยในทาง ส่วนตัวเนี่ยนะคะก็อาจจะเริ่มจากหลายๆแพลตฟอร์มนะคะแต่คำว่า DM เนี่ยเริ่มที่แพลตฟอร์มที่ชื่อ Twitter นะคะซึ่งปัจจุบันเนี่ยเปลี่ยนมาเป็น แอปพลิเคชันชื่อ X นะแต่หลายคนก็ยังติดคำว่า Twitter อยู่นะคะซึ่ง Twitter เนี่ยเป็นแพลตฟอร์มที่ใช้นำคำว่า DM หรือ Direct Message มาใช้นะคะแล้วก็ แพลตฟอร์มหลายๆแพลตฟอร์มตอนนี้เนี่ยแม้ว่าจะเป็นการส่งข้อความที่ไม่ได้เรียกว่า DM นะคะอย่างเช่น Facebook เนี่ยเราก็เรียก Inbox ใช่ไหมคะแต่ว่าก็คนก็จะรู้จักคำว่า DM เป็นส่วนใหญ่นะคะแล้วก็อีกแพลตฟอร์มหนึ่งที่เป็นที่นิยมแล้วก็รู้จักกันดีเลยว่า DM ก็คือ Instagram นั่นเองนะคะ คำว่า direct message นั้นในภาษาอังกฤษนั้นนะคะหมายถึงข้อความโดยตรงนะคะซึ่งหมายถึงข้อความส่วนตัวนะคะที่เราส่งไป ผู้ใช้คนใดคนหนึ่งเนี่ยส่งไปโดยหาผู้ใช้คนใดคนหนึ่งโดยเฉพาะนะแทนที่จะเป็นส่งข้อความสาธารณะปรากฏให้ทุกคนเห็นก็คือเป็นการส่งไปส่วนตัวนั่นเองนะคะ SOCIAL MEDIA ที่เริ่มใช้ฟีเจอร์นี้ก็ได้แก่ Twitter Facebook Instagram นะคะมี LinkedIn Discord แล้วก็ Reddit นะคะหลายท่านอาจจะไม่ค่อยคุ้นเคยกับ Discord กับ Reddit แต่ว่า 2 แพลตฟอร์มนี้เป็นแพลตฟอร์มที่เป็นที่นิยมในทาง ซีกโลกตะวันตกอย่างมากนะคะซึ่ง DM คำว่า DM เนี่ยนะคะกลายเป็นคำศัพท์ทางอินเทอร์เน็ตที่นิยมใช้นะโดยเฉพาะในวัฒนธรรม SOCIAL MEDIA เลยนะคะเราจะเจอกันเยอะมากเลยทีเดียวนะคะทีนี้มาดูว่าคำว่า DM เนี่ยใช้ยังไงได้บ้างนะคะคำว่า DM เนี่ยใช้เป็นคำนามได้นะคะแต่คุณผู้ฟังต้องระวังนะคะว่าเวลาที่เราใช้คำว่า DM เนี่ยเราต้องเขียน D ตัวใหญ่และ M ตัวใหญ่เสมอจะไม่มีการเขียนตัวเล็กนะคะตัว D ตัว M ต้องเป็นตัวใหญ่นะคะแล้วก็เป็นคำนามนับได้นะคุณผู้ฟังเวลาจะใช้ว่า DM หมายถึงส่งข้อความ1ครั้งเราก็ใช้ว่า a DM นะคะยกตัวอย่างเช่น I sent a DM about the event นะก็คือฉันส่ง DM คือฉันส่งข้อความส่วนตัวไปหาเธอเกี่ยวกับงานแล้วนะนะคะ ท่านในกรณีที่ใช้เป็นพหูพจน์นะคุณผู้ฟังก็ต้อง เป็น DM แล้วก็เติม s แต่เวลาเติม s คุณผู้ฟังระวังนิดนึงนะคะเนื่องจาก DM เนี่ยเราใช้เป็นตัวใหญ่ใช่ไหมคะแต่ว่าเวลาเราเติม s เนี่ยตัว s ต้องเป็นตัว s เล็กนะคะเวลาเขียนอย่างเช่น check your DMs when you have time นะคะลองเช็คข้อความส่วนตัวของเธอด้วยนะเมื่อมีเวลานะคะลองเช็ค DM ของเธอด้วยเมื่อมีเวลานะคะอันนี้ใช้เป็นคำนามนะคะต่อมาคำว่า DM เองเนี่ยยังเขียนตัวพิมพ์ใหญ่เหมือนเดิมนะคะทั้งตัว D และตัว M ใช้เป็นคำกริยาได้ด้วยค่ะคุณผู้ฟังคะ ประโยคในภาษาอังกฤษนะคะยกตัวอย่างเช่น you can DM me the details นะคะเธอส่งข้อความรายละเอียดมาบอกฉันได้เลยนะหรือเธอ DM รายละเอียดมาให้ฉันได้เลยนะนะคะเราก็ใช้แบบนี้ได้นะคะ หรือถ้า DM นะคะ ถูกใช้นะคะเป็น verb แล้วมี tense นะก็ต้องจำเป็นนะที่จะต้อง ใช้ เป็นรูป ของตาม tense นั้นๆด้วยนะคะ อย่าง DM เนี่ยเวลาที่เป็น past tense เนี่ยเขาใช้ apostrophe d นะคะ She DM me last night นะ เธอส่งข้อความมาหาฉันเมื่อคืนนะใส่ apostrophe แล้วก็ d ลงไปนะ She DM me last night นะคะ ทีนี้มันน่าสนใจอย่างหนึ่งกับคุณผู้ฟัง จากคำว่า DM เนี่ย มันมีสำนวนที่น่าสนใจค่ะ สำนวนที่น่าสนใจที่มาจากคำว่า DM นะคะสำนวนหรืออาจจะเป็นหลายคนอาจจะเรียกว่าเป็นสแลงก็ได้นะคะ ก็มีคำว่า slide into DMs นะ slide into DMs คำว่า slide into DMs นะก็เป็นสแลงในภาษาอังกฤษที่ใช้นะคะเมื่อมีคนส่งข้อความส่วนตัวนะคะไปหาอีกคนนึงบน SOCIAL MEDIA ไม่ว่าแพลตฟอร์มไหนก็ตามนะในเชิงที่เป็น เชิงจีบหรือสร้างความสัมพันธ์ส่วนตัวนะคะคำว่า slide ในที่นี้ slide S L I D E นะ slide S L I D E ในที่นี้ก็หมายถึงสื่อถึงการกระทำที่ราบรื่นหรือแนบเนียนอะไรเงี้ยนะคะ ลื่นไหลไปแบบไม่ให้รู้ตัวอะไรประมาณนี้นะคะ ยกตัวอย่างประโยคนะคุณผู้ฟัง He finally decided to slide into her DMs after liking all her posts นะ He finally decided to slide into her DMs after liking all her posts นะก็คือในที่สุดเขาก็ตัดสินใจทักไปหาเธอทาง DM นะหรือภาษาไทยเราอาจจะใช้คำว่าหลังไมค์อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ส่งข้อความไปหาเธอหลังจากกดไลค์ให้โพสต์ของเธอหมดแล้วอะไรประมาณนี้ในท้ายที่สุดก็ตัดสินใจส่งข้อความไปจีบ หรือว่าอยากทำความรู้จักในเบื้องต้นประมาณนี้นะผู้ฟังคะอันนี้คือคำแรกนะที่รู้จักกันก็คือ DM นะคะ เรามาดูคำที่สองกันนะคำที่สองเนี่ยเจอในแฮชแท็กบ่อยมากเหมือนกันนะคะ โดยเฉพาะใครที่ตามสายแฟชั่นนะที่ตามโพสต์หรือว่าตาม IG หรือว่า Facebook ของคนที่เป็นสายแฟชั่นก็จะเจอแฮชแท็ก ตัวนี้เยอะมากนะ ตัวย่อนี้ก็คือ OOT แล้วก็ D นะตัว O ตัว O นะ T แล้วก็ D dog นะคะ ซึ่ง OOTD นะก็คือ Outfit of the day นะคะ OOTD นั้นนะเป็นตัวย่อของ Outfit of the day ซึ่งหมายถึงชุดประจำวัน หรือแปลเป็นให้ดู วัยรุ่นหน่อยก็อาจจะลุคของวันนี้อะไรเงี้ยนะคะ เป็นคำที่นิยมใช้ใน SOCIAL MEDIA เพื่อโพสต์รูปเสื้อผ้าหรือสไตล์การแต่งตัวในแต่ละวันนะคะคำว่า OOTD นั้นนะเริ่มเป็น ที่นิยมตั้งแต่ยุคปี 2010 กว่าๆนะก็ใช้กันมาเป็น 10 ปีแล้วล่ะค่ะ โดยเฉพาะในแบบแพลตฟอร์ม Instagram นะ Twitter อะไรพวกนี้นะหรือ Pinterest นะ ส่วนใหญ่ตอนแรกนะใช้ ในหมู่บล็อกเกอร์แฟชั่นนะเราหรือว่าอินฟลูเอนเซอร์หรือคนที่ได้รับความนิยมนะคะที่เขาจะโพสต์ภาพชุดของตัวเองนะพร้อมคำบรรยายอะไรเงี้ยแล้วก็ใส่แฮชแท็กว่า OOTD นะเพื่อให้แสดงให้เห็นว่าอันนี้เป็นลุคที่ดูดีอะไรเงี้ยนะคะเป็นชุดที่ดูดีของวันนี้นะปัจจุบันนี้ก็กลายเป็นแฮชแท็กยอดฮิตที่คนใช้กันทั่วโลกนะเพื่อแบ่งปันสไตล์การแต่งตัว เพราะฉะนั้นถ้าคุณผู้ฟังอยากจะรู้ว่าวันนี้แฟชั่นวันนี้เป็นยังไง อาจจะลอง search ด้วยแฮชแท็กนะคะแล้วก็ OOTD ก็จะเห็นภาพขึ้นมาเต็มไปหมดเลยนะคะว่า กระแสของแฟชั่นในวันนี้เป็นอย่างไรนะคะการใช้ OOTD นั้นนะในทางภาษาอังกฤษนะคะ คล้ายๆกันกับ DM เลยค่ะ OOTD นะคะไม่ได้เป็นแค่แฮชแท็กอย่างเดียวนะ OOTD ใช้เป็นคำนามได้ด้วยนะคุณผู้ฟัง เมื่อใช้เป็นคำนามนะยกตัวอย่างเช่น her OOTD is stunning today นะใช้ได้เลยนะคะเป็นคำที่รู้จักกันเป็นอย่างดี Her OOTD is stunning today ก็หมายถึงชุดของเธอวันนี้ดูดีมาก หรือชุดของเธอวันนี้ดูปังมากอะไรอย่างเงี้ยนะคะ หรือว่าประโยคที่2นะคะ I always check Instagram for OOTD inspiration นะคะ ฉันเนี่ยมักจะเข้าไปดูไอเดียชุดประจำวันใน Instagram เสมอเลยนะคะ นอกจากนี้นะคะก็ใช้เป็น hashtag นะคะเวลาเราโพสต์รูปใช่ไหมคะเราก็ ใส่ข้อความสั้นๆ แล้วก็ใส่ hashtag OOTD นะคะเพื่อให้เวลาที่คนเนี่ยค้นหา hashtag OOTD ภาพของเราก็จะปรากฏนะยกตัวอย่างเช่น แคปชั่นของคุณผู้ฟังนะแคปชั่นก็คือคำที่อธิบายภาพใช่ไหมตัวอย่างแคปชั่นก็อย่างเช่น feeling stylish today แล้วก็ใส่ hashtag OOTD นะบอกว่าวันนี้รู้สึกแต่งตัวมีสไตล์จังเลย แล้วก็ใส่ hashtag OOTD เพราะฉะนั้นเวลาที่ใครเขา search หา OOTD ก็จะมีภาพเราขึ้นมานะคะ หรืออาจจะบอกว่า casual but chic นะคะลุคสบายๆ แต่ดูเก๋อะไรประมาณนี้นะคะ แล้วก็ใส่ hashtag OOTD เข้าไปนะคะ เพราะฉะนั้น OOTD ก็เป็นอีก คำย่อหนึ่งนะที่เป็นที่นิยมในสายแฟชั่นนะ นอกจากนี้นะคุณผู้ฟังคะยังมี คำที่น่าสนใจนะที่อยากเอามาฝากคุณผู้ฟังอีกนะก็คือ คำย่อที่ เรียกว่า TBT หลายคนน่าจะเคยรู้จักกันเป็นอย่างดีเห็นบ่อยๆนะแต่ว่าไม่รู้ว่า TBT คืออะไรนะคะ TBT เนี่ยนะคะคือย่อมาจากคำว่า Throwback Thursday นะ Throwback Thursday นะความหมายของ TBT นะตัวย่อของ Throwback Thursday ก็หมายถึงวันพฤหัสบดีแห่งความทรงจำนะใช้กันอย่างแพร่หลายใน SOCIAL MEDIA นะเพื่อโพสต์รูปหรือเรื่องราวจากอดีตโดยเฉพาะภาพเก่าๆหรือที่มีความหมายหรือเพื่อรำลึกความทรงจำดีๆนะทีนี้ เนื่องจากคำว่า TBT มันคือ Throwback Thursday ใช่ไหมคะ Throwback Thursday นะเพราะฉะนั้น เขามักจะโพสต์ไอตัว TBT เนี่ยค่ะในวันพฤหัสบดีนะแต่ว่าบางคนก็ใช้ในวันอื่นๆได้อย่างไม่เป็นทางการนะคะที่มาของคำว่า TBT นะก็มาจากคำว่า throwback นะคำว่า throwback เนี่ยมันหมายถึงการย้อนกลับไปยังอดีตนะคะส่วนคำว่า Thursday คุณฟังรู้จักดีอยู่แล้วแปลว่าวันพฤหัสบดีนะคะต้นกำเนิดของ hashtag TBT นะเริ่มต้นช่วงราวปี 2011 ถึง 2012 นะก็มีผู้ใช้ Instagram แล้วก็ Twitter เนี่ยนะที่แชร์ภาพเก่าๆ ก็เริ่มมีกระแสการใช้ขึ้นมานะจากนั้นเนี่ย แบรนด์สินค้าต่างๆ หรือ Influencer ต่างๆ ก็เริ่มนำมาใช้นะเพื่อให้มีส่วนร่วมกับผู้ติดตามนะคะปัจจุบันเนี่ย #TBT นะเป็น hashtag ยอดนิยมนะโดยเฉพาะใน Instagram แล้วก็ Facebook นะคะ การใช้ TBT นะในทางภาษาเนี่ยอันที่หนึ่งก็คือแน่นอนใช้เป็น hashtag ได้เลยนะคะอย่างเช่น throwing it back to my first trip to Paris แล้วก็ใส่ hashtag TBT นะแคปชั่นอาจจะใส่ว่า throwing it back to my first trip to Paris #TBT ก็คือย้อนกลับไปวันที่ฉันไปเที่ยวปารีสครั้งแรก แล้วก็ใส่ #TBT เวลาที่ใคร search #TBT ภาพของคุณผู้ฟังก็จะขึ้นมานะคะ หรือ look at this old school pic #TBT to high school days นะแปลว่าดูรูปนี้สิ TBT สมัย มัธยมของฉันนะก็คือย้อนกลับไปในวัยมัธยมของฉันนะคะ แต่ในขณะเดียวกันนะ TBT ก็ใช้เป็นคำนามได้เช่นเดียวกันนะคุณผู้ฟัง คำนามนะ Today's TBT is from my childhood นะก็บอกได้ว่า TBT วันนี้ของฉันเนี่ยมาจากวัยเด็ก ปัจจุบันใช้ได้นะพบได้ประโยคนี้นะคะ หรือประโยคที่2นะคะ I love posting a good TBT every week นะฉันชอบโพสต์ TBT ดีๆ ทุกสัปดาห์เลย แต่คุณผู้ฟังต้องระวังนะคะว่าที่กล่าวมาตั้งแต่ DM หรือ OOTD หรือแม้กระทั่ง TBT เนี่ยต้องเขียนเป็นตัวใหญ่เสมอเลยนะคะ ส่วนอีกคำหนึ่งนะคะที่ คล้ายกันเลยค่ะคุณผู้ฟังคะกับ TBT เมื่อกี้ TBT คือ Throwback Thursday ใช่ไหมคะ ทีนี้มีคำอีกคำหนึ่งค่ะ ใกล้เคียงกันมาก ต่างกันแค่วัน แล้วก็คำที่ใช้ก็คือ FBF คุณผู้ฟังอาจจะหลายคนอาจจะยังไม่คุ้นเคยนะ แต่ว่าปัจจุบันมี FBF นะ ก็คือ Flashback Friday นะคะ คำว่า FBF เขียนตัวใหญ่ติดกันเหมือนกันเลยนะคะ ตัว F ตัว B ตัว F นะ FBF นะย่อมาจาก Flashback Friday ซึ่งหมายถึงวันศุกร์แห่งความทรงจำ เมื่อกี้เรารู้จัก Throwback Thursday ไปแล้วใช่ไหมคะ ที่หมายถึงวันพฤหัสบดีแห่งความทรงจำเห็นไหมก็มี Flashback Friday ก็คือวันศุกร์แห่งความทรงจำเช่นเดียวกันนะใช้กันแพร่หลายใน SOCIAL MEDIA นะเพื่อโพสต์รูปคล้ายๆกับ TBT เลยนะคะแต่ว่าจะโพสต์ในวันศุกร์แทนนะส่วนคำว่าแทนคำว่า throwback นั้นก็มีคำว่า flashback ก็คือการย้อนกลับไปในช่วงอดีตเหมือนกันนะเพราะฉะนั้นคำว่าวันนี้คุณฟังได้รู้จักนอกจากได้รู้จักคำย่อ TBT ที่เป็น throwback Thursday แล้วได้รู้จักคำว่า throwback ที่หมายถึงย้อนกลับก็มี flashback ด้วยเช่นเดียวกันก็เป็นการย้อนอดีตนะเพราะฉะนั้น flashback Friday เนี่ยมาหลังจาก TBT เล็กน้อยนะสักปี 2 ปีเท่านั้นเองนะก็มีคำว่า flashback Friday ขึ้นมานะก็เหมือนกันนะเริ่มมาจากคนดังต่างๆนะบล็อกเกอร์ต่างๆ เอามาใช้กันนะคะเพื่อแชร์ภาพความทรงจำเก่าๆ ปัจจุบันก็เป็นที่นิยมมากๆนะคะการใช้ใน SOCIAL MEDIA ก็ใช้ลักษณะเดียวกันเลยนะคะกับ TBT เลยนะจะใช้เป็นอันที่หนึ่งก็คือใช้เป็น hashtag นะคะอย่างเช่น FBF to my first trip abroad can't believe this was 5 years ago นะคะแล้วก็ใส่ hashtag FBF นะบอกว่า FBF ย้อนกลับไปทริปต่างประเทศครั้งแรก ไม่อยากเชื่อเลยว่าผ่านมา 5 ปีแล้วอะไรเนี่ยนะคะแล้วก็ใส่ hashtag เข้าไป FBF นะหรือว่า here's a flashback Friday to my childhood days นะอันนี้ใช้คำเต็มไปเลยนะ Here's a my flashback Friday to my childhood days แต่คุณผู้ฟังระวังนิดหนึ่งนะ เวลาคำว่าใช้คำว่า flashback Friday ต้องใช้เป็นตัวใหญ่นะคะคำว่า flashback คือต้นด้วยตัว F ใหญ่ แล้วก็ Friday ก็ขึ้นด้วยตัว F ใหญ่นะคะ แล้วก็ใส่ hashtag เข้าไป FBF นะคะ แล้วก็เช่นเดียวกันนะคะคำย่อ FBF เนี่ยใช้เป็นคำนามได้นะคะ อย่างเช่น Today's FBF is from our high school graduation นะคะ บอกว่า FBF ของวันนี้มาจากวันจบการศึกษานะคะ หรือ Let's do an FBF post from our last vacation นะ Let's do an FBF post from our last vacation มาโพสต์ FBF จากทริปที่แล้วกันเถอะ คุณฟังสังเกตประโยคเมื่อกี้ไหมคะ Let's do an FBF สังเกตนะคะว่าเราใช้คำว่า an หน้า FBF เพราะว่าการออกเสียง FBF คือออกเสียงเหมือนสระใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นก็เลยต้องใช้ an Let's do an FBF post from our last vacation นะคะ เพราะฉะนั้นก็บอกว่ามาโพสต์ FBF จากทริปที่แล้วกันเถอะนะคะคุณผู้ฟังคะ เชื่อไหมคะว่ายังมีอีกหลายคำย่อเลยค่ะที่น่าสนใจนะคะ ปล่อยไว้เป็นน้ำจิ้มนิดหนึ่งนะคุณผู้ฟังครับ สัปดาห์หน้าเดี๋ยวจะมารู้จักกับ Woman Crush Wednesday นะคะ หรือว่า Man Crush Monday คืออะไร เดี๋ยวสัปดาห์หน้าเรามาต่อเรื่องคำย่อสนุกสนุกที่พบเจอบน SOCIAL MEDIA บ่อยๆนะคะ วันนี้เวลาของทางรายการหมดลงแล้วค่ะ ขอขอบพระคุณคุณผู้ฟังทุกท่านที่ติดตามรับฟังรายการนะคะ แล้วเรากลับมาพบกันใหม่ในวันเสาร์หน้านะคะ สวัสดีค่ะ